สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดำซิ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่ช่องทีเด็ดเสี่ยนนท์ <laughs> ผิดช่องอีกแล้วทำไมชอบพูดผิดช่อง ช่องพี่นนท์รถดำซิ่งก็โดนอีกแล้วครับมันสองรอบแล้วอ่ะอีกรอบหนึ่งก็น่าจะโดนปิดช่องอ่ะก็ น่าจะหันมาทำช่องนี้อย่างเป็นทางการแล้วแหละครับเพราะว่าช่องนั้น รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยปลอดภัยยังไม่ค่อย รอผ่านไปอีกสัก 2-3 เดือนก่อนครับ ก็มาดูพลัง 8E ครับ หลายๆคนว่า 7E แรงเท่ากับ 8E นะครับ อันนี้เฟือง 1140 เกียร์เร็วครับ รอบ 1,000 ครับเนี่ย อันนี้จะเป็นทางแบบหนืดเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ สบายๆทางข้างล่างเป็นน้ำหมดเลยนะตรงนี้หนืดมาก คันนี้ใช้บูทอยู่ที่ประมาณ 20 นะครับ แต่ว่าวิ่งดินแล้วไม่ถึงหรอกวิ่งดินจะขึ้น ประมาณ 10 นะครับเพราะว่าไม่ได้เหยียบไม่ได้กดแรง วิ่งดินจะอยู่ที่ประมาณ10 ปอนด์นะครับบูท เทอร์โบ มิตซูบิชินะครับ TF08L อันนี้เกียร์2นะครับขึ้นบ่อ เกียร์2ขึ้นเกียร์3ก็ได้นะครับแต่ว่ามันโยกแรงเกินนะครับเกียร์3นี่ขึ้นสบายๆเลย 8E ถ้าให้ผมว่า 8E กับ 8C เทอร์โบ คันรุ่นตัวไหนแรงกว่าผมว่า 8C นะครับ 8C ถ้าสมมุติโมแล้วนะ 8C เทอร์โบโมเต็ม แต่ 8E เป็น remap ธรรมดา remap ทั่วไปก็น่าจะ 8C แหละ 8C น่าจะแรงกว่าปั๊มสายมันไม่หมดนะครับปั๊มสาย อยู่ที่คนขับด้วยครับถ้ารู้จังหวะรถแล้วเราเหยียบรอบไปอ่ะให้ boost มันติดอ่ะมันจะไม่หมดเลยอย่าให้ boost มัน อย่าให้มันไม่ติด boost พอเหยียบไปปุ๊บให้มันวิ่งตลอดเลยให้มันติด boost สัก5 ปอนด์ครับถ้าทางหนืด แต่ TF08 นี้ก็ถือว่า วิ่งดินถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเควิ่งล่องได้วิ่งล่องดีเลย วิ่งดินโอเคแต่ผมว่าถ้าเป็น วิ่งปากบ่อเนี่ย ตระกูลโฮเซจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ตระกูลโฮเซ จะตอบโจทย์เรื่องพวกปากบ่ออะไรอย่างนี้มากกว่า วิ่งใกล้ๆงานอย่างเงี้ย พวกโฮเซตอบโจทย์กว่า แต่ทางไกล สู้ HX ไม่ได้ เฮ้ยสู้ไอ้ TF ไม่ได้ มันจะใช้บูทได้มากกว่าครับ TF เทอร์โบใหญ่ ถ้าวิ่งหลังถนน แล้วเป็นแกนใหญ่ครับ แกนเทอร์โบเป็นแกนใหญ่มันขาดยาก ถ้าพวก HX มันจะขาดง่ายกว่านะครับ พวกรถแข่งตอนแรกใส่ HX ตอนนี้ก็ขยับมาเป็น TF หมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจบผมว่า TF นี่แหละแต่ถ้าใครแบบชอบแบบ คือ ชอบลองก่อนนะโบเล็กก่อน โบเล็กก็เป็น HX เลยครับผมว่ามันดีนะแต่ว่ามันก็แตกต่างแต่ละอันมันไม่เหมือนกันไง สองอย่างนี้มันจะแตกต่างกันที่ขนาดแล้วก็พวกเกณฑ์พวก ขนาดอะไรโครงหลังอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันหมดเลยครับ เนี่ยเหยียบเป็นติดเลยนะแต่นี่คือยังไม่ติด รอบมันยังไม่ได้มันจะไม่วีดนะครับมันจะไม่แบบมืดมันจะไม่ติดบูท ต้องเหยียบให้รอบมันได้มันรอรอบนิดหน่อยครับ เพราะว่าโบมันใหญ่มันจะรอรอบหน่อยมันไม่เหมือนพวก HX มันจะ ติดเลยอะ แต่เรื่องเสียงเรื่องอะไรนี่โหดนะ TF อะมันเป็นโบใหญ่ครับ เรื่องหอนก็พอๆกันเลย แต่ความหวานเวลาเราจอด พวก HX จะกินกว่ากินขาด เรื่องความหวานเวลามันวีดเวลาเราจอด TF มันจะ แต่เวลาขับอะพอๆกันแหละเวลาวีดอะเนี่ย วีด แต่ถ้าเป็นเวลาจอด มันไม่ได้ยินแต่ HX มันจะได้ยิน HX จะชัดเลย HX มันจะวีดตลอดเลย วีดดังด้วย ราคาก็ แตกต่างกันนิดหน่อยครับ แต่ว่าถ้าเป็น HX มันจะได้ของเหมือนของเก่านอก ถ้าเป็นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะได้ของใหม่เลยของใหม่เลย ของ Mitsubishi อ่ะของใหม่เลยครับถ้าเป็น ตัว TF แต่ผมไม่รู้นะว่ามันมีของนอกของอะไรไหมผมก็ไม่ได้ศึกษานะครับ ผมก็แค่คนเคยใช้แค่คนใช้เฉยๆ ถอยทีก่อนครับ โอ้ เนี่ยถ้ารถเบาอ่ะบูทแม่งโอ้โหติดเร็วมาก แบบวีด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 เลยอ่ะ แต่ถ้ารถหนักมันจะรอรอบหน่อยนะ ถ้ารถเบากดเป็นมาเลย หอนก็พอๆกันแหละ แต่เสียงตัวนี้มันจะออกแบบใหญ่ๆกว่านะครับ ถ้า HX มันจะหวาน มันจะฟิว แต่ถ้าตัวนี้จะบู โบเดิมกับโบนี้ไหนขับดีกว่าก็น่าจะเป็นโบเดิมนะครับ โบเดิมมันพอดีอ่ะแต่ว่ามัน รับบูทใหญ่ไม่ได้เยอะไง โบเดิมมันจะรับบูทไม่ได้เยอะ ใครอยากจบผมว่า นี่แหละ TF 08L นะครับ08ธรรมดาก็ได้นะ ถ้ารถหนักเหยียบอะไรเงี้ยได้อะถ้าเป็น HX 50มันจะได้อยู่นะ มันจะแบบวีดมาเลยอะ แต่นี้ มันน่าจะใหญ่เกินแล้วมันรอรอบนิดหน่อย จากที่ขับรถพี่ธงมานี่ ขับสนุกเหมือนกันนะครับ 8C ขับไปเจ้านมเย็นน่ะ แล้วพอมาขับรถตัวเองรู้สึกว่า คันเร่งนี่ปั๊มสายจะนิ่มมันจะแบบ มันจะเร้ากว่ามันจะแบบตามใจกว่าแต่ถ้าเป็นคอมนี่มันจะไม่ค่อยตามใจเท่าปั๊มสายอ่ะคนละอย่างกันเลยนะปั๊มสายเฮ้ยคนละอย่างกันเลยคันเร่งอ่ะ ปั๊มสายมันจะแบบโอ้โหกดแบบปุ๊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 บแต่คอมมันจะ วุบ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 อีกแบบหนึ่งอ่ะมันจะนิ่มนวลคอมมันจะนิ่มนวลปั๊มสายมันจะแบบเร้าใจอ่ะ ผมว่า 8C อ่ะขับดีนะ แบบวิ่งใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าวิ่งล่องไกลๆนี่ 8E น่าจะจบกว่า แต่มันก็ได้อย่างเสียอย่างครับ 8C วิ่งไกลๆมันก็ไม่สนุกเนาะ มันไม่ใช่คอมไง แต่คอมอ่ะวิ่งไกลๆสนุกแต่วิ่งใกล้ๆอย่างเงี้ยมันทรมานครับ คอมมันเร็วอ่ะถ้าไม่ใช่รอบช้าถ้าเป็นรอบเร็วอย่างเงี้ยทรมานครับถ้าวิ่งใกล้ๆอ่ะ มันเหนื่อย รถมันเร็วแล้วมันเหนื่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ